การเสริมสร้างกลไกความรับผิดชอบเพื่อขับเคลื่อนสู่การเป็นหุ้นส่วนภาครัฐเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาที่ยั่งยืนถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจการเมืองในหลายประเทศทั่วโลก เพื่อให้ประเทศมีแผนการดำเนินงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนา และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคส่วนต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถและศักยภาพ ในการขับเคลื่อนสังคมไปสู่การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งในด้านภูมิทัศน์ทางเศรษฐกิจการเมือง โรคอุบัติใหม่และปัญหาในอนาคต เพื่อการพัฒนาประเทศตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หนังสือเล่มนี้จึงถือเป็นการรวบรวมกรณีศึกษากลไกความรับผิดชอบ และตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของประเทศไทยที่เป็นความรับผิดชอบในแนวระนาบ เป็นกระบวนการตรวจสอบและถ่วงดุลการใช้อำนาจรัฐของฝ่ายบริหาร ผ่านภาคประชาชนโดยกระบวนการตรวจสอบและถ่วงดุลการใช้อำนาจรัฐ ของฝ่ายบริหารผ่านสื่อสารมวลชนและภาคประชาสังคม โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน คิว อาร์ โค้ด ที่ปรากฏขึ้น